สิ่งที่อเมริกาเขามีความต้องการอย่างที่กล่าวว่าเอ้าคิดแบบต้นๆทรัมป์ต้องการรางวัลสันติภาพครับ 2 ก็อยากจะเข้าไปฮะเข้าไปในกัมพูชาได้เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เลยนะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาอยู่ ข้างหลังแต่ว่าในเวลาเนี่ยอเมริกาเขาเข้าได้แล้วฮะตรงนี้อเมริกาชนะแล้ว2 ต่อนะรางวัลโนเบลก็อยากได้นะ แล้วก็ สามารถเข้าไปแทรกแซงในกัมพูชาได้เขาได้เลยครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยผมยังไม่คิดฮะ เราต้องดูการพัฒนากันต่อไปนะไปตามลำดับชั้นนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อนะครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ฮะที่มันเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ชายแดน กับคำถามหนึ่งว่า ของเด็ดฮะที่จีนมีการบริจาคให้แก่กัมพูชา ในช่วง 5 วันฮะของปฏิบัติการการรบที่มาจากทั้งสองฝ่ายครับกัมพูชาเนี่ยทำไมถึง ไม่ได้มีการนำมาใช้งาน นั่นก็คือเรื่องของจรวดฮะ PHL-03 ซึ่งเขาก็มีการประจำการด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะ 6 คันด้วยกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมครับผมเนี่ยสงสัยมานานแล้ว ระบบป้องกันภัยอากาศ KS-1C ฮะ ผมมองว่ากัมพูชาเนี่ย ไม่เคยมีการนำมาใช้งานด้วยซ้ำไปฮะในพื้นที่ปฏิบัติการ มันเกิดเป็นข้อสงสัยนะ ผมคิดว่าคนไทยหลายคนก็สงสัย แต่ไอเรื่องของจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 เนี่ย กัมพูชาเนี่ยนะฮะมันเคยมีการลากเข้ามาใน พื้นที่ต่างๆแล้วก็ทางการไทยเนี่ยก็เคยมีการนำเสนอข่าวว่าตอนเนี้ย มันมาอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้แล้ว การประกาศที่มาจากทางการไทยเนี่ย ก็แปลว่าเขาน่าจะรู้ข่าวกรองฮะ จึงสามารถบ่งบอกได้ว่ามันอยู่ที่ไหน หากรู้ที่ตั้งก็สามารถที่จะดำเนินการไปทำลายมันได้ เหนือสิ่งอื่นสิ่งใดครับอาวุธเนี่ยมีมันก็ต้องใช้ครับมีจะบอกว่าไม่ใช้แล้วจะซื้อมาทำไมฮะหรือว่าได้รับการบริจาคมาทำไมนะฮะ ซึ่งเราเองเนี่ยก็เคยมีการวิเคราะห์ไปว่าการใช้จรวดหลายลำกล้องเนี่ยนะครับเวลาที่มันมีการปล่อยออกมานี้นะฮะมันปล่อยมาทีเนี่ย หลายหลายลูกเลยฮะอย่าง PHL-03 เนี่ย ชุดของมันเนี่ยน่าจะมีจรวดประมาณ10ลูกครับต่อการ ปล่อย1ครั้ง ก็คือปล่อยมาครั้งหนึ่งเนี่ย10ลูก ทีนี้10ลูกท่านผู้ชมครับอานุภาพการเล่นงานพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นวงกว้างมากกว่า BM21 แล้วมันก็สามารถปล่อยได้ไกลกว่าครับ หากว่ามันปล่อยมาเนี่ยนะครับเป้าหมายที่ลงเนี่ยบางทีฮะมันไม่ได้ตรงจุดมากนักมันก็จะกระจายนะครับไปยังพื้นที่ของพลเรือนผมเคยได้มีการวิเคราะห์ว่าจีนเนี่ยอาจจะใช้ช่องทางฮะในเชิงของการทูตมีการเข้าไปกดดันกำชับไม่ให้กัมพูชาใช้อาวุธประเภทนี้แล้วก็พุ่งเป้าไปที่เป้าหมายพลเรือนไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ท่านผู้ชมครับหากว่าสถานการณ์เนี่ยนะฮะมันพัฒนาไปสู่การสู้รบที่มันหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ PSL ไม่ใช่ว่ามันจะใช้ไม่ได้นะมันใช้ได้ครับแต่ว่าใช้ได้เฉพาะเป้าหมายที่เป็นทางทหารเท่านั้นซึ่งจีนเองเนี่ยก็เคยมีการกล่าวไว้ว่าเรื่องนี้นะเขาเคยมีการออกมาพูดว่าจีนจะไม่สนับสนุนนะครับอาวุธให้แก่กัมพูชาอีกต่อไปฮะในการที่เขาจะมีการมาสู้รบกับฝั่งไทยแต่ก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่กัมพูชานั้นจะใช้อาวุธครับที่เขามีอยู่ซึ่งหมายความว่าอาวุธที่จีนเนี่ยฮะเคยบริจาคให้แก่กัมพูชาไปแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่กัมพูชาเขาจะใช้แล้วก็เรื่องของเป้าหมายพลเรือเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะคุยกันในทางลับครับบอกว่าเฮ้ยอย่าเอาไปเล่นงานเป้าหมายพลเรือนไม่ได้นะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วจบเกมฮะเขาไม่ขอสนับสนุนแล้วก็ในเชิงของการทูตนะผมคิดว่าจีนกดดันอย่างหนักมากแต่ว่าในห้วงเวลาการพัฒนาปัจจุบันนี้ฮะก็คือวันนี้จนถึงอนาคตไม่รู้ว่าวันไหนนะเขาน่าจะมีการใช้ฮะจรวด PHL ต่อเป้าหมายที่เป็นทางทหารตอนนี้นานาชาติครับเขากำลังจับจ้องแล้วว่ากัมพูชาเนี่ยมีความประสงค์ฮะต้องการเข้าไปโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือนเซเว่นโรงพยาบาลเป็นข่าวมาแล้วเขาเองเนี่ยก็ต้องหาความชอบธรรมนะครับในเวทีโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นการใช้ PSL 03 เนี่ยเขาก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นครับทีนี้เราก็เลยมองว่าเป็นไปได้หรือไม่ฮะถ้าเขาจะโจมตีในพิสัยที่มันไกลขึ้นเนี่ยต่อเป้าหมายทางทหารอาจจะปล่อยมาเพียงแค่ทีละเม็ดเป็นไปได้หรือไม่ตอนนี้เราก็กำลังจับจ้องสถานการณ์ตรงนี้อยู่นะแล้วก็ปล่อยได้ไกลขึ้นเป้าหมายที่เป็นทางทหารไม่ใช่ว่าปล่อยแบบสเปซสปะฮะชุดเดียวรัวกัน10ลูกเนี่ยโอกาสพลาดสูงมากนะเราก็เลยมีการฟันธงว่าในงวดนี้มันอาจจะใช้ก็ได้ครับแต่ใช้เฉพาะเป้าหมายทางทหารก็เลยมองว่า PSL 03 เนี่ยมันน่าจะใช้ได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ฮะประมาณในช่วง5วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้รับกระแสข่าวแล้วกันแต่ว่ามันยังไม่ได้รับการยืนยันอย่าง 100% เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า 50-50 ไปแล้วกันจากกรณีที่ที่ตั้งของจรวด PSL 03 เนี่ยมันถูกทำลายไปแล้วครับ2ชุดก็ยังคงเหลือ4แต่ว่าตรงนี้ครับผมขอฟันไปว่ามันเป็นเพียงแค่เอาข่าวลือก็แล้วกันนะทางการไทยเนี่ยเขาคงไม่ยืนยันหากว่าเป็นจริงก็จะไม่มีการยืนยันนะฮะเว้นแต่ว่าไอ้จรวดตัวนี้มันคุกคามเรานะครับถ้าหากว่ามันคุกคามเรา ทางการไทยก็สามารถที่จะแถลงได้ครับว่าเราสามารถจัดการมันได้แต่ว่าในเมื่อเวลาเนี้ยมันยังไม่ได้มีการเข้ามาคุกคามในฝ่ายไทยเราก็ไม่มีความจำเป็นฮะต้องแถลงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยเพราะว่าในช่วงเวลานี้เราต้องวางตัวให้มันน่ารักให้จีนเนี่ยเขาเห็นใจนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราต้องไม่ทำตัวเป็นศัตรูกับอเมริกานะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะโยนอเมริกาให้ฝ่ายโน้นในทางกลับกันอเมริกาเนี่ยก็ไม่ต้องการฮะทำตัวเป็นศัตรูกับไทยเหมือนกันเขาก็ต้องวางหลัก balance เหมือนกันแต่ก็เป็นเรื่องปกติฮะในเชิงของการทูตเนี่ยบางทีเขาอาจจะพูดอะไรที่บอกว่าเอ้ย เหมือนเป็นการไปเอาใจกัมพูชาเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะถ้าหากว่าคนรู้เนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ถ้าคนที่ไม่รู้เนี่ยก็คงจะคิดว่าโอ้ยอเมริกาเนี่ยคงจะไปเข้าข้างกัมพูชาจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับสิ่งที่อเมริกาเขามีความต้องการอย่างที่กล่าวว่าเอ้าคิดแบบต้นๆทรัมป์ต้องการรางวัลสันติภาพครับ2ก็อยากจะเข้าไปฮะเข้าไปในกัมพูชาได้เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เลยนะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาอยู่ ข้างหลังแต่ว่าในเวลาเนี่ยอเมริกาเขาเข้าได้แล้วฮะตรงนี้อเมริกาชนะแล้ว2ต่อนะรางวัลโนเบลก็อยากได้นะ แล้วก็ สามารถเข้าไปแทรกแซงในกัมพูชาได้เขาได้เลยครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยผมยังไม่คิดฮะ เราต้องดูการพัฒนากันต่อไปนะไปตามลำดับชั้นนะฮะ ถ้าหากว่าคิดเกินเลยไปเนี่ยบางทีก็เหมือนเป็นการเข้าไปกล่าวหาเขามากเกินไปนะครับมันก็ไม่ดี ก็นำมาเป็นประเด็นข่าวครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ